สวัสดีครับ มาฟังเสียงลำจากแม่ครูนะครับ เสียงเพราะๆ ครับผม จากช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ ไปรับฟังกันครับผม
ไหลหลั่งดังธารา พานาคาสำแดงฤทธิ์ช่วยบรรเทา
เฮ้ย เขียนยังไม่หอดมือว่ะ
ทรงเมตตาชาวประชาให้รำพ้น ทั่วทุกคนพ้นไปไร้ความเก่า ทรงเมตตาชาวประชาให้รำพ้น ทั่วทุกคนพ้นไปไร้ความเก่า ทั้งรวมจิตศีลธรรมนำใจเฮา เพื่อขัดเกลาหลาบธรรมน้อมนำใจ ทั้งรวมจิตศีลธรรมนำใจเฮา เพื่อขัดเกลาหลาบธรรมน้อมนำใจ นาคราชราชาผู้เรืองเดช ของประเทศเขตสยามได้อาศัย นาคราชราชาผู้เรืองเดช ของประเทศเขตสยามได้อาศัย ขอแซ่ซองสรรเสริญต้องแดนไกล ทั่วแดนไทยน้อมกายสดุดี ขอแซ่ซองสรรเสริญต้องแดนไกล ทั่วแดนไทยน้อมกายสดุดี เดชะขอน้อมวันทา มหานาคาองค์ที่บดี กราบลงแก้มบาทธุลี ปู่ศรีสุทโธจอมนาคา พระองค์ ลทรงเมตตาเจ้าแห่งพาลานาทีสายชน บารมีแผ่ไพศาลล้นปฐมวงศ์เมืองบาดาล เดชะโกบารมี มหาเทวีศรีปทุมมา จอมใจคู่องค์นาคา แห่งนาคราเมืองบาดาล ดวงฤดีสีงดงามบุญสมภารปู่ศรีสุนโธ สองพระองค์นาชีนาโคลิทิเตโช มหาศาลบันดาลไทย
ครับ อะไรครับ
สารทา
สี่ครับ ครับ
ปูเนาะครับเนาะ ปูเพิ่นเทศจังซั่นพี่น้อง
หอปูชีปะขาว
ตาม
หอปูชีปะขาว ไปทั้งทาง แม่นแล้วมันจะมีไปหมดตลอดทางว่าหอปูชีปะขาว หอปูชีปะขาว ครับ แม่นครับ ปูชีปะขาว ครับผม ครับผมครับครับ ครับครับ
พิจารณาดูค่ะ พิจารณาดู นี่ตัวใดไอ้เงิน
30
สาธุ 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 เข้าไป
คารวะแล้วนะลูกเนาะ ถูกต้องแล้วเด้อลูกเด้อ
<laughs>
บ่มันตรงนี้ลูก ให้ไปนั่งตรงนั้นนะลูกเด้อ
โอเค
อืม
ทางปู่ฤาษีนะครับเนาะ
โอ้ค่ะ
คารวะ
อันนี้มาโอ้มาคารวะค่ะ
อืม จ้า
สาธุสาธุปู่
ว่ากัน
ของแก่มันเลยของมันเลย
เป็นก่อน
ย่านทั้งกลัว ใช่ค่ะ
อืม อืมคารวะเรียบร้อยมากเนาะ อืม ตรงนี้มันองค์ปู่ชีปะขาวเด้อลูกเด้อ
สาธุ
ด้วยบุญบารมีเด้อลูกเด้อ สิได้นำพามาเด้อลูกบุญบารมี มาขอนำพระภูมิเพิ่นนะลูกเนาะพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณนี้ ภูมิใหญ่ อืม อืม อืมค่ะค่ะค่ะอืมได้ได้ อืมค่ะ อืม อืมขอผ่านล่ะอืม มันแห้งโพดบ่ได้บ่ได้
หึ
มาแห้งโพดบ่ได้
มาแห้งโอ้มาแห้งว่าลมแห้ง
ให้ปู่ตาเป็นผู้บอกเลยใช่ไหมเนาะ
ครับผม
ได้
ปู่ตาจะเป็นคนบอกนะคะปู่ภูมิ
ภูมิเพิ่นมาแห้งนะลูกบ่ได้ บ่ได้บ่ได้
เป็นปู่ตานะคะ
ให้ผ่านปู่ตาเด้อ ให้ผ่านปู่ตา
ปู่ตาค่ะ
ครับผม
ถ้าเรา
ที่เป็นคนให้เป็น ผู้ให้โชคให้ลาภนะคะ
แห้งเขาบ่ถึงแห้งบ่ถึงแห้งบ่ถึง ตกลงตกลงตกลง
เออ มาแล้วก็เสียงดังคือเก่านั่นล่ะเออ คักแน่นะ คักแน่นะยิ่งเปิ้ลเปิ้ล บ่เคยเบิ่งจักเสียงนางรำ
ครับผม
นางรำอีหยังมาผู้ให้แท้ มารำผู้ให้แท้ตึงตึงตังตัง
โอ้
อ้าวจังเลยจังหลาย รำกับรำสวยงามได้ไหม อ่อนละท่อนอ่อนแอนได้ไหมอันนี้กึ่งตึงตังตังว่าใช่ มาเป็นอาจารย์แท้
โอ้
เออคือมาแต่ได้ยินแล้วล่ะ อ้ายมัวหลายว่าใช่ป้าที่เท่างามบาที่ละ
โอ้
งามคักคักบาทนี่บาท
โอ้
สิได้มาอีกบ่นะปู่
เป็นยังถือว่าอะไรมาว่าท่านคือใจคักแท้
สาธุ
แต่ว่าอยากฟังหมอลำ เออละเนาะ
โอ้
ว้าคือเสียงชันแท้ เออละเนาะว้าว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 คือว่าจังทัน เอ้ยฟ้าเอ้ย ว่าแต่ว่าบ่เป็นเอ้ยว่าแต่ว่าบ่ได้
เสียเพลงเลยล่ะปู่
ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องหนู เพื่อนอะเสียงเอ้ยว่าแต่ว่าเป็นให้อีนั่งหลาว่าให้ฟังเด้อ
ห้องตึมลงมานี่
เอ้า ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องหนู เยือนเงยพนตกชวน ก็ว่าจังทัน
ไม่คือลงถ่ายสักเนาะปู่
ไปยืนก็ไปยืนอยู่ทั้งพ่อมากระจกขัดตัว
โอ้ คนไหน
เอ้า
อยู่หมองสูงนะปู
เอ้ยหวังอึดว่าอึดว่าอยากไปยืนง่อยพ้น ตกทวนมาหนึ่งแหม ร่ำกระจักร่ำไปจังไหนจากปื้ตากระดา
อืม
กะยังว่าร่ำมาเป็น เอ้า มาเมืองนี้มาหยังมาคารวะ เจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าทองคุ้มทิ้งทักทิศอยู่บริเวณแห่งนี้ลูกหลานจากมาเฮ็ดมาฉางน้ำจากมาขอโชคขอลาภขอโชคขอมา เออที่ได้เอาผ้าทั้งกระจายคืนเออว่าเขาจักบ่ ทำพาเรียง
สาธุ
เขาจักบ่ หูจักพระหูจักเจ้าว่าอย่าง
จ้าครับ
หูจักแล้ว ว่ามันว่าหูจักพระ
นั่งอยู่ข้างหลัง
น่ารักพระนะเขาเอิ้นว่าพระได้ เขาว่าได้เอิ้นว่าคน พระแล้วได้ อันนั้นเขาเอิ้นพระ
ครับผม
ไปช่วยกันเทศกันทางพุทธศาสนาชัดด้วยแม่นว่าท่าน
จ้าปู
พระภูมิเจ้าที่เพิ่นก็ดีได้พระภูมิเจ้าที่เพิ่นมันธรรมดาได้ภูมิไงได้ภูมิศักดิ์สิทธิ์ได้ จะว่าไปทั่วที่เรา
จ้า
ว่าไปทั่วที่ว่าได้ได้ ปูตาเราว่าไปหยัง ไม่มีปัญหาเพราะว่าไม่มีปัญหากับใคร คักแม่เลย คักแม่ได้ว่าไม่มีปัญหากับผู้ใดได้แต่ว่าจะมาหาอย่างพอแล้ว คักแม่คือได้บ่เมากับเบาได้ คักแม่ยังวะ เพิ่นว่าผ่านปูตากอะไรดอกคันปูพูดมาแห้งโพด อีนั่งว่าแห้งมาถึงว่าท่านว่า
โอ้
พุ่งเพิ่นมาแห้งว่าไปหยังหรอ ว่าได้มาก็มากายเพิ่นลูกหลานมาข้าวแล้วว่ามาเบาดีๆงามๆมาก่อนงามๆให้เบิ่งงามว่า ข้าวแล้วว่าแล้วคือใจตัวท่านว่า คือใจ พ่อปู่หลังแตกเงาเงาเงามากเลยว่าไม่ธรรมดาดิ จังนั้นก็เงาอีก ถ้าบอกแล้วมาหางแห้ง
ครับผม
กับเย็บ165ชาแล้ว
สาธุปู
กับบักเสียเอกพารวยบักไม้ยอมยิ้มแล้วรวยก็มี
ครับ
แล้วก็มีแตงโมลูกโตมาเด้อ มันคือหลายชื่อแทนน้องดาพารวย ฝนหรือว่าน้ำตกก็พารวย มิตรคือผ้ารวยอย่าผ้าถูกเด้อ ให้ผ้าเขารวยนะเด้ออีนั่งกองกอย
จ้าปู
นั่งเงินอยากรวยเงินอะไรเท่ารอเท่าไรเจ้านี่ก็ได้
อาศัยปูเหรอครับ
คันไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หมานแต่ว่าเจ้ากันเฮ็ดกันทางของจักบ่ฟังท่านบ่เดี๋ยวนี้ฟังท่านบ่เดี๋ยวนี้ ฟังพอท่านบ่ เบาช้าๆก็ได้ดักพออย่าเบาเร็วหลาย อย่าเบาเร็วหลายพอ มันฟังมารู้อย่างนี้พอเสียงดังมาท่านเอาเสียงดังฟังชัดเนาะไม่มีปัญหากับใครพอก็ยังว่าอยู่ เอาวันนี้ที่ขอโชคขอลาภขอโชคขอมาจากปูพุ่มเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าช่องเจ้าบอกได้เว้นแห้งไหม มาเป็นทักทีพระยานลูกหลานที่ได้ช่วยกันทางอยากได้ยังกะที่เฮ็ด วัดปู่เททองเขาเอิ้นวัดปู่เททองกำลังสร้างพญานาคอนันตนาคราชสุโกธนาคราชเจ็ดเสียนสององค์
สาธุ
เจ็ดเสียนสององค์ แล้วก็จะเอาพระทั้งกระจายนั่งเอเปก็หันสิได้คืนมาก บารมีก็สิได้เกิด คนบ่มีบุญบารมีก็เอาคืนบ่ได้ยังไม่ถึงเวลาบัดนี้ใกล้จะถึงเวลาแล้วพ่อภูมิจะให้แล้ว ตั้งใจฟังบาทเนี่ย
ครับผม
ตั้งใจฟังเด็กๆเด้อ ฟังท่านบ่นอบาทเนี่ยเช้าโตโต้งว่าสั่น
สามตัวตรงนะครับ
ว่าชาอะไรเงี้ยคือเก่า
อีกสักครู่ค่ะอีกสักครู่
ว่าเร็วอะไรเงี้ยคือเก่า เสียงพอดังบ่เนาะทดสอบเสียงบ่เนาะ
ทดสอบเสียง
ไม่ต้องการไหม ไม่ต้องการฮาโหล เราเบิ่งชัดแล้วเสียงพอเสียงดังฟังชัด
ดังหอบเมืองนอกคนละครู
แม่นอีหลี ที่ข้างเด่นกับอะไรเงี้ย
ครับ
เอาช้าโตโต จะทำง่องหลาย กูสิบอกกับง่องมาใช่ ฟังหมอรำหมอท่านคักอยากฟังแล้วสิเล่าให้ฟัง อีนั่งหลายสิเล่าให้ฟังแล้วแล้วเนาะ มันเป็นยังจังได้9 4 5 9 4 5 9 4 5 9 4 5
945นะครับ
ทำไมถึงได้945ก็ว่าพระสังกัจจายก็อยากรอด เอาสองตัวตรงท่าบัน สองตัวตรงห่างขี่ตัวเด้อ ขั้นตัวมาอีกได้พอล่ะ พ่อเอาข่าวขังลูกหลานถัดตัวลูกหลานผ้าให้ผ้าถังเนาะ เอาสองตัวตรง
945
9 3 9 3 9 3 9 3
มันเรียกจะเรียกเก่าอยู่หรือว่าปู สาธุ
ว่าอะไร9 3 9 3
โอ้ค่ะ93
อันนี้มันผู้ใดบอกมันผู้ใดบอกปูตาล่ะบอก
โอ้
ปูตาเป็นผู้บอกแล้วผู้ใดล่ะเป็นผู้ให้ความคิดปูภูมิอยู่นี่แหละ ปูภูมิเป็นคนบอกปูตาก็เลยร้องแรงๆให้คนได้ยิน9
ครับผม
4 5 9 3แล้วยิ่งคักไปว่ะ
ครับเจ้าเด้อปู
ครับผม
แล้วยิ่งคักแล้วก็พักกันไม่เอาว่ะ ไม่หยังอีกบ้ากัน เอาเรื่องกินน้ำมะพร้าว พ่อ
9
น้ำไหลน้ำไหลแล้วสิฟ้าเงียบไปหยังเขาว่ะ ได้แล้วก็สิเงียบเลย
945 และ 93 นะครับผม ช่องเสกแค่รวยแค่ เสสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ ครับผมปู่เพิ่นได้บอกมาแล้วเนาะ ครับผม
หากินน้ำหลาแล้ว